สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับ เจ The State Time นะคะ ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะ รายการนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงค่ะ ในสังคมยุคปัจจุบันนะคะ เราก็น่าจะเห็นว่าจริงๆแล้วผู้มีชื่อเสียงเนี่ยเขาก็เข้ามามีบทเรียกว่ามีบทบาทไม่น้อยเนาะในการตัดสินใจหรือว่าในการชักจูงใจบางอย่างของคนอย่างเช่น อย่างที่เห็นกันก็คืออย่างเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เราจะเห็นผู้มีชื่อเสียงเนี่ยเขาออกมารณรงค์ให้คนออกมาฉีดวัคซีนกัน วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันว่าอิทธิพลของผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้เนี่ย เขาส่งผลต่อความคิดของคนในสังคมยังไงบ้าง ไปกับอาจารย์อาทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์ค่ะ หรือว่าอาจารย์น้ำนุ่นค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ อาจารย์ยังไงต้องรบกวนอาจารย์อีกสักรอบหนึ่งแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์น้ำนุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์นะคะ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ ไลฟ์สไตล์ก็เนี่ยชอบดูทีวี ชอบดูโทรทัศน์ ฟังเพลง ชอบวิ่ง ชอบเที่ยว ชอบทำกิจกรรมอย่างนี้แหละค่ะ เลยจะชอบมีเรื่องมาเม้าท์มอยกับน้องเจ แล้วก็คุณผู้ชมอยู่บ่อยๆ <laughs> ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพราะอาจารย์ติดตามข่าวชอบดูทีวีอยู่เรื่อยนี่แหละเลยกลายเป็นว่าหลายๆประเด็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทันกับสิ่งที่เขาพูดกันในสังคม อย่างเช่นเรื่องนี้เลยก็คืออิทธิพลของผู้มีชื่อเสียงเนี่ยเขามีความคิดต่อคน ต่อคนธรรมดาอย่างเรายังไงบ้าง งั้นเจขอเริ่มว่าเป็นหัวข้อใหญ่ๆเลยค่ะอาจารย์
อืม
อิทธิพลของผู้มีชื่อเสียงเนี่ยมันสุดท้ายเนี่ยมันส่งผลต่อความคิดของคนในสังคมยังไงอะคะ
เออ คือ คืออาจารย์ถามเจกลับนิดนึงก่อนเนาะ เจ เจเคยแบบรู้สึกว่าดู ดูใครกินอะไร หรือใครใช้อะไรแล้วอยากลุกออกไปซื้อตามไหมคะ
โอ้แน่นอนค่ะบ่อยเลยโดยเฉพาะของกินค่ะ
เออโดยเฉพาะของกินใช่ไหม
<laughs> ใช
เราเห็นขอ่งกินแล้วแบบมันน่ากินจังเอาไม่ต้องไปถึงคนดังหรอกเพื่อนหรือคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่คือจริงๆคำว่าอิทธิพลหรือคนดังอ่ะมันมันแยกเนาะคำว่าคนดังมันคือคำว่า
ค่ะ
celebrity แต่ถ้าถามว่ามันมีอิทธิพลกับคนในสังคมไหมเราก็จะเห็นว่าทั้งงานวิจัยที่รองรับมาเนาะมันมีคนทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบเยอะมากค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะทางฝั่งของการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์เขาก็จะทำวิจัยและว่าก่อนหรือก่อนที่
ค่ะ
แบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่งอะค่ะจะได้พรีเซนเตอร์มาเขาก็ต้องทำการวิจัยแล้วว่าโอเคคนคนนี้เหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือจะเป็นไปในระดับแบบ
ค่ะ ค่ะ
brand ambassador ของแบรนด์เลยที่จะทำให้คนเนี่ยเชื่อถือในสินค้าแล้วก็อยากจะใช้สินค้าและบริการนั้นมันมีอิทธิพลแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะมีในระดับตั้งแต่ปัจเจกระดับแบบอ่ะโอเคระดับกลุ่มหรือไปในระดับแบบสังคมที่เราเห็นในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบหลายระดับมากที่มันจะมีอิทธิพลกับเราอืม
ค่ะ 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 อืมก็คือเรียกว่ากว่าเขาจะ เรียกว่ากว่าเขาจะหาพรีเซนเตอร์ต่างๆมาเนี่ยคือมันต้องเขาต้องคิดก่อนว่าจะเจาะกลุ่มไหนอะไรยังไงถูกไหมคะ
อืม ใช่ ค่ะใช่ใช่คือเหมาะกับสินค้าไหมเหมาะกับกลุ่มไหนแล้วตรงกับเป้าหมายที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยต้องการหรือเปล่าคือเขาดูหลายอย่างอืม
อืม แล้วอย่างในแง่ของ
ในการเลือกใช้คนดัง
ค่ะแล้วอย่างในแง่ของการของการเขาเรียกว่าชักจูชักจูงใจของในระดับของคนในสังคมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คือเขาต้องใช้เขาต้องใช้ผู้มีชื่อเสียงในแง่ไหนคะหรือว่าเขาจะต้องเป็นคนในรูปแบบใดทำไมเขาถึงต้องใช้แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือจะอยากเขาพยายามสรุปคำว่าเออเขาต้องใช้คน คือเหมือนเอาง่ายๆว่าใช้คนประเภทไหนอะเพื่อที่จะมาสามารถที่เขาจะสามารถ
ลักษณะไหนใช่ไหม อืม
control จิตใจคนในสังคมได้
อ่าโอเคดีค่ะเป็นคำถามที่ดีอาจารย์ย้อนย้อนเท้าความให้เล็กๆแล้วกันเนาะเป็นแบบเลคเชอร์แบบสนุกสนุกเออคือก่อนที่เราจะใช้คำว่าคนที่มีชื่อเสียงหรือเซเลบริตี้อะค่ะมันก็มีแนวคิดหนึ่งนะเจซึ่งอาจารย์อะทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวคิดเรื่อง from hero to celebrity แปลเป็นไทยก็คือจากวีรบุรุษสู่บุคคลที่มีชื่อเสียงคือเป็นแนวคิดของ
ค่ะ
Daniel Boorstin เขาเคยเหมือนเขาเคยทำเนี่ยเขาเขาก็ให้แนวคิดนี้ไว้ว่า ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนยุคยุคก่อนสักประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เราจะมีทีวีวิทยุช่วงเขาเรียกว่าช่วงยุคปฏิวัติกราฟิกในอดีตเลยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยกรีกโรมันหรือมาจนถึงแบบยังไม่ใช่ยุคปัจจุบันอะนะคะคนที่จะมีชื่อเสียงได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีประมาณสามลักษณะหนึ่งเกิดในชาติตระกูลที่ยิ่งใหญ่เช่นไฮบอลเป็นกษัตริย์หรือเป็นอะไรที่สร้างเมืองสร้างประเทศขึ้นมาสองเป็นคนที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนักคิดนักทฤษฎีต่างๆอริสโตเติลหรือว่าอะไรนโปเลียนหรือนักนักรบต่างๆหรือสามถูกผลักดันให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เช่นถ้าอย่างของประเทศไทยเช่นแบบชาวบ้านบางระจันเขาเป็นชาวบ้านธรรมดาที่เขาจะต้องไปต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองเขาเขาถูกผลักให้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาได้รับการกล่าวขานและการบอกต่อ เขาเลยกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
แต่พอมาในยุคปฏิวัติกราฟิกแล้วอะค่ะ ที่เราเริ่มมีทีวี
ค่ะ
เริ่มมีแบบวิทยุ เริ่มมีสื่อสิ่งพิมพ์ ตอนเนี้ยใครก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ละเจ เช่น อาจารย์ออกรายการเจอย่างเงี้ยอาจารย์ก็อ้าวนี่ไงฉันมีชื่อเสียงจากการที่ฉันได้มาออกรายการเจ
ค่ะ
เจเป็นพิธีกร เจมีสื่อเป็นของตัวเอง เจก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงได้ โดยที่เราไม่ต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนคนในอดีตแล้ว
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า real hero หรือคนที่จะเป็น hero จริงๆ ที่จะเป็น celebrity จริงๆน่ะ
ค่ะ
ควรจะเป็นคนที่เป็นข่าวในด้าน positive ไม่ควรจะเป็นแบบบุคคลที่มีข่าวฉาวโฉ่อย่างนั้นมันอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
อาจจะไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงที่แท้จริงตามแนวคิดของแดเนียลโบสตินบอกไว้ได้
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าที่เจถามว่าแล้วบุคคลแบบไหนที่จะสามารถนำสังคมได้ ถ้าเป็นในทางที่เราต้องการที่จะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นกระบอกเสียงหรือในทางที่ดีที่จะสามารถชักจูงสินค้า
ค่ะ
หรือแม้แต่ช่วงนี้ที่เราจะเริ่มเห็นว่ามีคนดังออกมาฉีดวัคซีนแล้วออกมาบอกต่ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แน่นอนพื้นฐานเขาอ่ะอาจจะต้องมี background ที่ได้รับความน่าเชื่อถือ
อื
หรือเขาเรียกว่าทุนหรือ
ม
capital หรือว่ามีทุนอะไรบางอย่างในตัวเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยมีความน่าเชื่อถือ พูดแล้วเราเชื่อ อืม หรือเปรียบเทียบกับเจดูก็ได้ว่าสมมติเนาะเวลามีคนมาบอกเจว่าเจต้องฉีดวัคซีน อาจารย์น้ำนุ่นบอกกับคุณหมอบอกเจเชื่อใคร
ค่ะ เจก็ต้องเชื่อคุณหมอแหละค่ะ
อ่ะเนี่ยแสดงว่าคุณหมอเขามีทุนเขามีความรู้เห็นไหมเออแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะมีคุณหมอหลายๆคนที่ออกทีวีให้เราเห็นอยู่บ่อยๆเขาก็มีสื่อเป็น
ค่ะ ค่ะ
backup ของเขาด้วยคือมีมีมีสื่ออยู่ในมือเขาที่เขาสามารถพูดแล้วเขาพูดได้ดังกว่าคุณหมอท่านอื่นเนี่ยเริ่มมีทุนสะสมคือมันมีอะไรหลายๆอย่างรวมกันในคนคนหนึ่งอะค่ะที่ทำจะที่จะทำให้คนคนนั้นน่ะ
ค่ะ
กลายเป็นคนที่จะสามารถเป็นผู้นำทางความคิดพวกเราได้หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า opinion leader อืม
อืม
ก็คือผู้นำทางความคิด
คือ เรียกว่าผู้มีชื่อเสียงต่างๆที่อ่าอย่างคือเจยกเคสง่ายๆอย่างเรื่องของการออกมารณรงค์ฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยคือแสดงว่าคือ
ค่ะ
background คุณต้องดีอะทำ background คุณต้องรู้สึกว่าคุณพูดอะไรมาแล้วมันน่าเชื่อถือเพราะว่าคุณดูเป็นคนแบบว่า มีสั่งสมประสบการณ์บางอย่างขึ้นมาที่บอกว่าโอเคถ้าคนนี้พูดมาแสดงว่าเออมันต้องดีจริงๆแต่คือที่น่าสนใจอาจารย์คือเจก็ติดตามข่าวพวกนี้อยู่เรื่อยๆ
เออ ค่ะ
เจกลับมองในความรู้สึกเจนะเจกลับมองว่าเอ้ย แปลกอะทำไมคนกับเชื่อกับเชื่อการที่ดาราออกมาฉีดวัคซีนมากกว่าการที่หมอออกมาพูดปากเปียกปากแฉะหรือการออกมาเสนอข้อมูลบางอย่างเสียอีกว่าวัคซีนปลอดภัยอะ
อืม
คือเจอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออเออ ค่ะ
ค่ะ
ในในมุมอาจารย์นะอาจารย์ก็สงสัยเช่นอย่างตอนแบบพี่โน้ตออกมาบอกว่าเนี่ยบอกให้คุณแม่พี่โน้ตอุดมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่โน้ตอุดมตั้งพานิชบอกว่าอยากให้คุณแม่ไปฉีดคุณแม่ก็พูดตั้งนานแบบพูดกับคุณแม่คุณแม่ไม่ไปพอวันที่คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากลับมาจัดรายการแล้วเชิญชวนให้คนไปฉีดคุณแม่พี่โน้ตยอมเปลี่ยนใจ
ค่ะ
เราอาจจะอันนี้ในมุมของอาจารย์เองนะคะที่ที่ที่เรามองแล้วเราวิเคราะห์สื่อมันอาจจะเป็นไปได้ว่า
ค่ะ
เราฟังคุณหมออยู่อยู่บ่อยๆอยู่แล้วแหละแล้วข้อมูลมันหลั่งไหลมามากเลย
อืม
แล้วคนอาจจะรู้สึกว่าการสื่อสารของคุณหมอมันฟังแล้วมันเข้าใจยากไหมเราเราก็ไม่แน่ใจเนาะแต่อย่างเราเราอ่านข้อมูลหลากหลายเราเลยอาจจะพอกลั่นกรองได้แต่ถ้าเราคิดว่าในมุมแบบคุณพ่อคุณแม่เราที่เป็นประชาชนธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
มาฟังสถิติตัวเลขว่าทำไมต้องฉีดฉีดแล้วไม่เสียชีวิตหรอกด้วยค่าเปอร์เซ็นต์ที่มันต่างมีงานวิจัยหรือเวลาเจเห็นรูปแบบปัจจุบันตอนนี้เขาจะเริ่มมีรูปเปรียบเทียบแล้วว่าฉีดแบบไหนภูมิมันจะขึ้นมากน้อยกว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เองที่เป็นคนที่ก็ติดตามข่าวสารหรือติดตามตัวเลขสถิติต่างๆเหล่านี้เราดูแล้วเรายังไม่เข้าใจเลย เพราะฉะนั้น
ถึงแม้ว่าเขาจะทำเป็นรูปมาเปรียบเทียบแล้วก็ตาม
ใช่แต่มันจะเป็นที่มันจะมีแบบรูปแบบกลมๆเล็กๆไข่ปลาน่ะที่เขาเปรียบเทียบภูมิขึ้นน่ะอาจารย์ก็ยังดูแล้วก็รู้สึกว่ามันดูยากแต่แล้วภาษาแบบของของนักวิชาการหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันอาจจะฟังแล้วมันอาจจะเข้าใจยากกว่าการที่คุณสรยุทธ์มาพูดว่าไปฉีดกันนะพ่อแม่พี่น้องการฉีดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการตายน้อยกว่าเป็นถ้าเป็นแล้วมันจะมีอัตราที่เราจะเสี่ยงในการตายมากกว่าอย่างเงี้ยเขาใช้ภาษาแบบภาษากันเองในการพูดในการเชิญชวนเลยอาจจะทำให้เข้าถึงมากกว่านักวิชาการหรือคุณหมอที่มาพูดด้วยคำพูดที่มันยากๆอันนี้อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่ต่างกัน
ถูกไหม ค่ะ อืม อืม
เลยทำให้คนรู้สึกว่าโอเคฟังง่ายอยากจะไปฉีดดารามาเชิญชวนแล้วใช้คำอะไรที่มันเป็นกันเองเลยทำให้รู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่า อืม
อืมโอเคพอพอพออาจารย์ ลองฟังมุมมองของอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าเออจริงๆก็อาจจะใช่มันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยแล้วก็อย่างตอนแรกเลยที่อาจารย์บอกคือมันก็เกี่ยวกับ
อืม ใช่
background ของคนที่เขาออกมารณรงค์ต่างๆอย่างแบบอ่ย่างอย่างของคุณสรยุทธ์เราเหมือนเรารู้สึกว่าเขาเป็นโอเคเขาเป็นนักข่าวเป็นนักอ่านข่าวที่คุณภาพรู้สึกว่าข้อมูลที่เขาเอามามัน
อืม ใช อืม
มันตรงมันจริงแล้วพอเขาพูดมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออเออวะใช่วะอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่หรือเนี่ยอย่างอาจารย์พูดว่าแบบเจไปฉีดกันเจอาจจะไม่ไม่เชื่อซึ่งซึ่งมันก็ไม่แปลกแล้วเพราะเราเองเราอาจจะไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่า background หรือไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเจอยากจะเชื่อหรือเราอาจจะเลือกเชื่อคนใกล้ตัวก็ได้ที่แบบพ่อแม่พี่น้องเราที่อาจจะหาข้อมูลมามันก็เป็นได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อคนดังอย่างเดียวจริงๆอะค่ะอิทธิพลหรือ
ค่ะ ค่ะ
opinion leader มันมีหลายระดับตั้งแต่คนดังมาจนถึงแบบคนใกล้ตัวที่พูดกับเราให้ข้อมูลเราที่ถูกต้องและมันเป็นภาษาที่เราฟังแล้วมันทัชหรือฟังแล้วมันเก็ตอย่างเงี้ยเจเจเปรียบเทียบตอนเด็กๆง่ายๆเลยว่าอาจารย์คนเนี้ยโหมีตำแหน่งทางวิชาการแบบเก่งมากแล้วเราก็รู้ว่าท่านเก่งแต่ทำไมเวลาเราฟังท่านเลคเชอร์หรือว่าเราฟังเขาสอนอะทำไมเราไม่เข้าใจวะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องการสื่อสารด้วยแหละที่มันมีองค์ประกอบมาประกอบกัน
ค่ะ
อืมการเลือกใช้คำการเลือกสื่อสารอะมันเกี่ยวหมด ด้วยอืม
อืมโอ้ มันฟังดูแล้วมันจริงๆแล้วมันคือเรื่อง มันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเสียเยอะเหมือนกันเนาะกับการที่คนจะรับข้อมูลบางอย่างแต่คราวนี้อาจารย์คืออย่างที่เจเห็นบางทีบางคนเขาไม่ได้มี
ใช่ ค่ะ
ที่จะเห็นแบบว่าบางคนนะคะเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้มี background บางอย่างที่เป็น positive ขนาดนั้นแต่ ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์ยังคิดว่าคนกลุ่มคนเหล่านี้เขายังเขาก็มี power ไหมอะที่จะสามารถ เอ้ยชักจูงจิตใจคนได้
อ่า ค่ะเจกำลังจะบอกว่าอาจจะเป็นแบบดาราใช่ไหมเซเลบริตี้ที่ที่โอเคเขาอาจจะเป็นคนดังจากอาจจะเป็นข่าวหรือเป็นอะไรแล้วเป็นคนดังนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะยังยังสามารถชักจูงคนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ในมุมอาจารย์ที่อาจารย์มองแบบเป็นกลางนะอาจารย์ก็คิดว่าเขายังสามารถชักจูงคนได้ เขามีสื่อในมือเช่นอาจจะเป็นแบบสื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆเขาพูดผ่านสื่อแล้วสื่อเอาไปนำเสนอคนดูอะค่ะเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าโอเคคนดูเขารับสารโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ไปตามข่าวต่อว่าคนคนนี้มี
ค่ะ
background ยังไงดังนั้นคนคนหนึ่งที่ที่ถูกพูดผ่านสื่อมันก็จะมีคำคำหนึ่งที่เขาใช้คำว่า
ค่ะ
status conferral คือเหมือนประมาณว่าสื่อนะคะเป็นสถาบันที่สามารถประทับตา
ค่ะ
และรับรองคนคนหนึ่งให้กลายเป็นคนดังได้เช่นในอดีตอาจารย์เคยเป็นดีเจอาจารย์ก็สามารถใช้แบบคำว่าแบบอดีตฉันเคยเป็นดีเจหากินได้นะถูกไหมอาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์อาจารย์มีทุนในเรื่องของความรู้อาจารย์ก็สามารถมาพูดกับเจมาเล่าให้เจฟังแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
สื่อเขารับรองคนคนนั้นนะคะให้กลายเป็นแบบบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วดังนั้น
อืม
พอถูกนำเสนอมันก็กลายเป็น public ที่ถูกถ่ายทอดออกไปก็ไม่แปลกที่คนจะเชื่อแล้วแล้วแล้วฟังเขา
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้รับการนำเสนอผ่านสื่อทีวีที่มีคนดูมากมายอ่ะเจล้านคนดูพันคนเชื่อก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่อย่างอาจารย์เองหรือเจเองอ่ะเราจะเริ่มมีการคัดกรองจากการที่เรารับสื่อหลายๆแบบเช่นอย่างของอาจารย์เองเนาะเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวว่าเราเป็นคนวิ่งเราก็จะเห็นว่าดาราศิลปินหลายๆคนหรือแม้แต่คนดังธรรมดานะคะคนดังทั่วไปอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มาใส่รองเท้าวิ่งแล้วโฆษณา คำถามคือ อาจารย์จะเลือกดูจากคนที่มี performance ที่ดีในการวิ่งเพื่อที่จะเลือกเชื่อว่าเขาใส่รุ่นนี้แล้วดีจริงๆเห็นไหมเราจะเริ่มมีระบบการคัดกรองของเราเองจากการที่เราเนี่ยติดตามข่าวสารรอบด้านแล้วเราติดตามสื่อในหลายๆแบบดูไลฟ์สไตล์เขาแต่อย่างก็ต้องยอมรับว่าอย่างเช่นแบบอ่ะแม่เราเองแม่พี่เออแม่อาจารย์เนี่ยเป็นคนแพ้ทางการตลาดทุกอย่างเจ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ดูครีมซื้อดูน้ำหอมซื้อ ซื้อทุกอย่างที่คนดังพูดในทีวีเลยไม่ต้องไปยกตัวอย่างใครไกลเลยอ่ะอืม
ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยเขาเห็นดาราคนนึงอ่ะอุ้ยเขาใช้สิ่งนี้เขาใช้ครีมอันนี้แล้วเราเราอาจอาจจะเราจะบอกจะพูดว่าคนทุกกลุ่มก็ไม่ได้คนบางกลุ่มเขาก็จะมองว่าเฮ้ยดาราคนนี้ใช้ฉันซื้อมาใช้บ้างดีกว่าแต่ถ้าอาจจะเป็นในแง่ของเราที่เริ่มมีการคัดกรองกันมากขึ้นอาจจะเริ่มคิดว่า
ใช่ ใช่
เขาอยู่ในวงการนี้จริงไหมเขาแบบว่าเฮ้ยเขาใช้จริงเปล่า
เขาใช้จริงเหรอเออ
โอ้อุ๊ยแต่แต่พออาจารย์พูดเรื่องนี้เราน่าสนใจมากคือจริงๆแล้วคนมีอิทธิพล เรียกว่าผู้ที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยการที่เขาออกมาโฆษณาบางอย่างออกมาเป็นกระบอกเสียงกับบางอย่างบางทีถ้ากับคนที่
อืม ค่ะ
เริ่มรับสารเยอะๆเขาก็อาจจะมีติ่งขึ้นมาในใจว่าอย่างครีมอะง่ายๆมีดาราขายครีมแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เขาเขาใช้จริงไหมวะ
เออ
เขาใช้จริงปะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแต่ว่าแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ายังไงมันก็ยังมีอิทธิพลอยู่ดีกับคนในบางกลุ่ม
มี มีมีมีอย่างอย่างอย่างคุณคุณแม่อาจารย์หรือว่าป้าหรือว่าคุณยายน้องที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาดูทีวีเขาจะแบบอยากได้อันนั้นอันนี้แสดงว่าเวลาสื่อที่ยิง ad เข้าไปเยอะๆแล้วมีคนดังมาพูดเนี่ย อันนี้เป็นแบบไม่ต้องไปเอาทฤษฎีแนวคิดอะไรเลยนะเอาจากพฤติกรรมผู้บริโภคอ่ะมันยังมีผลอยู่ค่ะเจ
ค่ะ
แล้วมันค่อนข้างชัดด้วยแล้วเดี๋ยวนี้มันซื้อง่ายขึ้นเนาะคุณแม่หรือว่าคนรู้จักอาจารย์อะก็กดโทรศัพท์มาและส่งหน้าบ้านอย่างเงี้ย ไวมากค่ะอืม
ทุกอย่างคือแบบว่าโฆษณาฉันเห็นโฆษณาเสร็จปุ๊บอ่ะฉันอยากได้ฉันกดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งรอสักสองสามชั่วโมงมาส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ ใช่ยังมีอิทธิพลอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ามันมันจะมีระดับไหนแล้วมีมากน้อยกับคนกลุ่มไหนอะเท่านั้นเอง อืม
สรุปแล้วคือพอฟังมาก็คือมัน เรียกว่าเขาก็คือยังมีผู้มีชื่อเสียงเนี่ยถึงแม้ว่าในมันไม่ได้เหมือนในสมัยก่อนที่ต้องเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษเป็นแค่แล้วเขาจะอาจจะเป็นบุคคลที่เราเขาได้ออกผ่านสื่อต่างๆแต่ทุกสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ยัง
อืม ค่ะ
เรียกว่าเขามีอิทธิพลเขามี เขามี back บางอย่างที่สามารถที่จะจูงใจคนได้ถูกไหมคะอาจารย์ที่หนูเข้าใจ
ใช่ที่แบบ voice ดังอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นเนี่ยเจก็จะเห็นว่าเอ้ยในทางที่ดีอะค่ะ คนดังหลายๆคนก็ออกมาทำเพื่อประโยชน์สังคมใช่ไหมออกมาเรียกร้องออกมาพูดมีเสียงที่ดัง
ค่ะ
หรือช่วยเหลือสังคมเช่น เราก็จะเห็นว่าคนดังบริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆในช่วงนี้เนาะก็จะมีดาราหลายๆคน มันก็ทำเขาเรียกว่าเป็นจุดแรงจูงใจให้คนออกมาช่วยกันบริจาค เพราะว่าโอเค ทางการแพทย์มันยังขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆ
อืม
อย่างเงี้ยคือมันในทางที่ดีก็เยอะมากเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังอ่ะเจจะเห็นว่าในช่วงที่มันจะมีช่วงหนึ่งเนาะอยู่ดีๆก็บูมมาว่าดาราฉีดวัคซีน
ค่ะ
แต่คนก็จะมีกระแสดราม่าส่วนหนึ่ง อันนี้เราก็ต้องพูดในสองมุมว่า
ค่ะ ค่ะ
โอเค ให้ดารามาโฆษณาวัคซีน แต่ตัววัคซีนเองยังไม่เพียงพอให้กับคนในประเทศ แล้วแล้วมันก็มันก็จะมีเรื่องแบบบางคนอาจจะให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆอันเนี้ยยิ่งเราเป็นคนดังหรือเป็นคนมีชื่อเสียงอะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราจะนำเสนอผ่านสื่อแม้แต่ Instagram หรือ Facebook Twitter ตัวเองอะ
ค่ะ
คุณต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง
อืม ค่ะ
ไม่รู้อย่าอย่าพูด ไม่มั่นใจอย่าพูด โดยเฉพาะข้อมูลที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นความตายของคน อันนี้คือก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ระมัดระวังในการใช้ข้อมูลมากๆ เพราะคนเชื่อคุณ คนตามคุณแบบสิบล้านห้าล้านหนึ่งล้าน หรือแม้แต่หนึ่งล้าน คนเชื่อหนึ่งพันคน
ค่ะ
ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ผิด มันอาจจะทำให้เขาได้รับผลกระทบถึงชีวิตได้อะค่ะเจอืม
อืมอันนี้คือพอก็คือเหมือนมองกลับมาในแง่ของผู้ที่เขามีสื่ออยู่ในมือคือถ้าคิดจะสื่อสารทั้งที
ใช่
ช่วยกรองแล้วก็เป็นกรองและสื่อสารในสิ่งที่มันถูกต้องที่มันเป็นแฟกต์ถ้าไม่รู้ก็คือ
อืม
โอเคหยุดดีกว่าเราพูดแค่ในสิ่งที่เราแบบว่าเรามั่นใจแล้วมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเนาะเพราะว่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วไอการสื่อสารของเขาไอการที่เขาเป็นกระบอกเสียงได้เขามีฐานคนติดตามเขาเยอะมากเขาสามารถจุดประกายอะไรหลายๆอย่างได้เลย
ใช่ ใช่ไหมเหมือนเหมือนอืม ใช่ค่ะอืมเหมือนตัวเจเองอ่ะเจเป็นสื่อใช่ไหมคะดาราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับหรือคนดังเองอ่ะเขาก็คือ
ค่ะ
mass communication อย่างหนึ่งตัวเขาสามารถกระจายไปให้คนอื่นๆได้เขาก็ต้องยอมรับผลที่จะได้รับกลับมาว่าโอเคเขาไม่ได้พูดให้พ่อเขาไม่ได้พูดให้คุณแม่ไม่ได้พูดให้คนรอบตัวฟังเขาพูดให้
ค่ะ ค่ะ
mass communication คือสื่อสารมวลชนฟังหรือคนทั่วไปฟังดังนั้นเขาก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันอาจจะได้รับกลับมาว่าเอ้ยสิ่งที่คุณพูดมันผิดนะมันมีข้อมูลอย่างอื่นมายืนยันนะดังนั้นน่ะต้องรีเช็คให้ดีๆด้วยอะค่ะอืม
อืมก็คือโอเคงั้นสุดท้ายเนี้ยอาจารย์อาจารย์อยากจะฝากอะไรไหมทั้งเจขอสองแง่ทั้งในแง่ของผู้ที่มีสื่ออยู่ในมือกับผู้ที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เป็นประชาชนธรรมดาอย่างเจที่เป็นคนรับสื่อ
เออ ใช่ดีดีค่ะเป็นคำถามที่ดีมากเจเรามักจะพูดว่าสื่อเนี่ยชอบนำเสนอใช่ไหมอย่างกรณีอ่ะข่าวแบบข่าวที่เราติดตามกันอยู่คดีน้องชมพู่อ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ที่ทำให้บุคคลต้องสงสัยกลายเป็นคนดังอย่างเงี้ยเราก็มักจะบอกว่าสื่อชอบชักจูงสังคมแต่อาจารย์อ่ะ
ค่ะ
เขียนคือเหมือนแบบคุยกับเพื่อนเหมือนกันว่า
ค่ะ
มันเป็นคำถามที่อาจารย์เคยได้รับตอนสอบตอนจะสอบเข้าแบบเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาตั้งคำถามว่า สื่อชักนำสังคมหรือสังเอ่อสื่อมีผลต่อสังคมหรือสังคมมีผลต่อสื่อเนี่ยมันคือคำถามของเจที่จะให้อาจารย์ฝากอาจารย์เลยอยากจะฝากว่าตัวสื่อเองในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชนหรือแม้แต่คนดังนะคะในในในระดับปัจเจกหรือเซเลบริตี้ต่างๆอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรากำลังสื่อสารกับคนกลุ่มมากตัวเราต้องระวังในเรื่องข้อมูลอะไรที่มันอาจจะเป็น
ค่ะ
emotional แล้วมันจะทำให้ข้อมูลมันผิดเพี้ยนหรือบิดผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวัง ทีเนี้ยอยากฝากหลักๆถึงพวกเราในฐานะคนรับสื่อ
ค่ะ
โอเค สื่อมันแบบตอนเนี้ยข่าวสารมันหลั่งไหลมาเยอะมากใช่ไหมเจฉีดไม่ฉีดดีเอาแค่ฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนดีเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องพูดกับเพื่อนโดยการใช้แบบข้อมูลหรืองานวิจัยมายืนยันกับเพื่อนตลอดโดยเราจะไม่ใช้อารมณ์เราคนรับสื่อค่ะเราเลือกได้เราไม่มั่นใจเราหา
ค่ะ ค่ะ
research เราไม่มั่นใจเราหา paper ต่างประเทศอ่านมาเป็นการแบบยืนยันอย่าเพิ่งเชื่อสื่อใดสื่อหนึ่งอย่าเชื่อเพราะใครพูดหรืออย่าเชื่อเพียงแค่แค่เพราะข้อมูลเดียว
ค่ะ
คือโอเคสื่อมันผลักดันได้ส่วนหนึ่งแต่ตัวเราเองนะคะในฐานะที่เป็นปัจเจกบุคคลเราสามารถขับเคลื่อนสื่อให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีได้โดยการช่วยกันเป็นกระบอกเสียงอะไรไม่ดีเราช่วยกันบอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันแบบเรารู้แล้วว่ามันผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถช่วยกันตรวจสอบได้
ค่ะ
อยากให้ทั้งสองอย่างอะค่ะมันเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะให้สื่อสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนแล้วตัวเราเองในฐานะเป็นผู้รับสื่อค่ะเราจะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องและครบถ้วนด้วยศึกษาดูดูให้รอบด้านอย่างตัวเราเองเวลาเราจะซื้ออะไรเหมือนที่บอกเจตอนต้นน่ะเราก็จะดูแล้วว่าคนนี้พูดแต่เอ๊ะพฤติกรรมเขาไม่ได้แบบวิ่งแบบขนาดนั้นเอ๊ะเขาออกมาพูดถึงตัวแบบรองเท้ารุ่นนี้แล้วมันเชื่อถือได้ไหมนะเราก็จะไปดูแล้วว่านักกีฬาเขาใส่กันไหมรุ่นนี้ใครใส่บ้างอย่างเงี้ยอย่างตัวอาจารย์เองก็จะคัดกรองแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
มแต่ถามว่าในบางอย่างอ่ะเราก็จะใช้ emotional ตัดสินก็มีนะ
ค่ะ
เออใช่ไหมมันยังเป็นอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบชีวิตหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันเป็นแบบเกี่ยวข้องกับส่วนรวมอะค่ะอันนี้เราอาจจะต้องใช้แบบข้อมูลในการพิจารณามากหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
ยังไงวันนี้ค่ะอาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยคือเราได้มามองเขาเรียกว่าได้
อืม
เราได้มารับรู้ความคิดเห็นของอาจารย์รวมทั้งได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมันมีในหลากหลายระดับแล้วสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงไอ้ข่าวสารต่างๆเหล่านี้คนที่เป็นคนผู้สื่อสารเขามีสื่ออยู่ในมือเขาสามารถที่จะเลือกได้ว่าเขาจะสื่อในสิ่งที่ถูกต้องมากน้อยขนาดไหนแล้วในขณะที่ตัวเราเองที่เป็นผู้รับสาร ง่ายที่สุดคือตัวเราคือเราต้องคัดกรองข่าวสารที่เราจะรับมา
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะผู้มีอิทธิพลนะคะหรือว่าผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเขามีอิทธิพลไม่น้อยค่ะต่อความคิดของคนในสังคมแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่อาจารย์น้ำนุ่นพูดเลยค่ะก็คือ ผู้ที่มีชื่อเสียงเขามีสื่ออยู่ในมือสุดท้ายแล้วการที่เขาจะสื่ออะไรออกไปมันก็ควรจะเป็นความจริงคัดกรองมาแล้วแล้วก็มั่นใจว่าเออเรื่องนี้มันถูกแน่ๆส่วนเราในฐานะผู้ที่เป็นผู้รับสารเราก็ควรที่จะต้องเป็นคนที่ คัดกรองสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องตัดสินใจจากปัจจัยหลายๆอย่างและเราก็คัดกรองมาแล้วก็เราก็ค่อยตัดสินใจนะคะและใน อี พี หน้าค่ะเจจะพาทุกคนนะคะไปเจาะลึกประเด็นเรื่องอะไรกันเนี่ยติดตามได้ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงค่ะโดยสามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook The States Times ค่ะและ YouTube ช่อง The States Times นะคะได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเวลาหกโมง หกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ